พูดถึง Starlink อ่า
Starlink อืม
ครับ เป็นอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียม
เป็นหมาแสนดีไม่มีพิษภัย
อันนั้น Stardog
อืม
อันนี้
นะ
นี่เราหมายถึง Starlink ฮะ ซึ่งมีคนนะครับ
ฮะ
ไปถามไปถามเป็นโพสต์เลยเนี่ยนะครับ ไปโพสต์ลงบน X นี่แหละนะครับ
ครับ
คือ เอ๊ะ ประเทศนู้นประเทศนี้รอบๆเราเนี่ยเขามีกันหมดแล้วนะ เมื่อไหร่ประเทศไทยจะมีบ้างอ่ะ
อ่ะโอ้เนาะไทยไทยเราเหมือนไม่มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
อ่า ก็ก็มีมีเว็บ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 อ่ะ เออว่ามีอยู่นิดนึง
อืม
แบบให้ทดสอบการใช้งานก่อนนี่เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วหลังจากนั้นก็เงียบหายไปเลยนะฮะ
อือหือ อ่า
ซึ่งเนี่ยมาเป็นภาพเนี้ยนะครับ คุณวอร์เรนเนี่ยนะครับเขาโพสต์ลงบน X ว่า เนี่ย ถึงประเทศไทย อนาคตกำลังมาแล้วนะทำไมเรายังไม่มี Starlink อีก
อือหือ
เนี่ย เราตามหลังฟิลิปปินส์กับมาเลมาสองปีแล้วนะ
อ๋อเออใช่อืม
เราจะอยู่หลังบุรุดีจริงเหรอ
อือหือ
เราจะอยู่ตอนท้าย อ่า อันนี้เป็นไฮบุรุดี อันนี้ context อะไร อันนี้ผมยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะฮะ <laughs> เออ แต่แต่ก็นั่นแหละ
อืม
คืออารมณ์ประมาณว่าเมื่อไหร่ Starlink จะมาไทยได้ทีอ่ะ <laughs> ใช่ไหม
อืม
อืม ซึ่ง Elon Musk เขาก็ตอบฮะ เออ ไปตอบเป็น reply ออกขึ้นมานะครับว่า hopefully coming soon อืม หวังว่าจะมานะ
อือหือ
เร็วๆนี้แหละ
อืม
เออ
ฮะ
เขาบอกอย่างนั้นนะครับ คิดหวังว่าจะมานะครับ
อืม
ซึ่ง
ครับ
เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ทางกสทช.ก็อนุมัตินะครับ ให้ทดลองใช้งาน Starlink กับ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ หก เดือน อืม
อืม
ลองใช้ดูก่อน แล้วก็ดูผลกระทบว่า เอ๊ะ มันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วหลังจากนั้นข่าวก็เงียบหายไปเลย นะฮะ
อือหือ
อืม นะ ซึ่งตอนนี้นะครับ Starlink เราไปเช็คมานะครับ ก็ มาเลก็มีแล้ว ฟิลิปปินส์มีแล้ว สิงคโปร์มีแล้ว อินโดมีแล้ว
ฮะ
<laughs> นะฮะ
อ่า
ลาวกับกัมพูชาจะมาปีนี้กำลังจะเปิดให้บริการ อืม
อืมอืม
ส่วนไทยกับเวียดนามอยู่สถานะเดียวกันนะครับ รอหน่วยงานรัฐบาลอนุมัติ
ก็คือ
<laughs> เออ
อืม ยังต้องรออยู่พวกเรานี่ยังต้องรอกันอยู่
ยังต้องรออยู่นะครับ ซึ่งถ้าของเราก็ต้องเป็นกสทช.นั่นแหละ
ฮะ
เออ เพราะหน่วยงานเป็นหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องนะครับ อืม
อือหือ
นะว่าจะให้บริการ Starlink หรือเปล่า นะครับ ซึ่ง
อืม
Starlink ก็เป็นบริการอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมนะอีกทางเลือกหนึ่ง นอกเหนือจากว่าเออเป็นเน็ตมือถือที่มีการเชื่อมสัญญาณนะผ่านเสาอากาศนะครับ
ฮะ
ที่เขาไปตั้งตั้งสถานีฐานนู่นนี่นั่นว่ากันไป
อืม
<laughs>
ครับ
หรืออาจจะเป็นเน็ตบ้านที่เชื่อมไฟเบอร์ออปติก เออ
อืมอืม
นะครับ ส่งผ่านเสาเสาอากาศ เสาสัญญาณ <laughs> เออหมายถึงว่าเสาไฟฟ้า เออ ลากสายผ่านเสาไฟฟ้า
อืม
อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็คือดาวเทียม
ครับ
อืม นะครับ ซึ่งเป็นดาวเทียมความเร็วสูงนะครับ เพราะถ้าไม่สูงก็สู้ไม่ได้ นะครับ
ครับ
อ่า นั่นแหละ แต่ราคาก็อาจจะ อืม ชั่งใจนิดนึงว่ามันจะติด มันจะคุ้มเหรอเนี่ย <laughs> อืม
อืม
นะ เพราะราคาของที่อเมริกามันก็ไม่ได้ ไม่ได้ถูกขนาดนั้นอ่ะ
อือฮึ
เออ เดือนหนึ่งก็ประมาณยี่สิบกว่าดอล เดี๋ยวมีค่า ถ้าเป็นเน็ตบ้านก็จะยกเว้นค่าติดตั้งค่าอุปกรณ์ใช่ไหม แต่เนี่ยเขาไม่ได้
อืม
ยกเว้นอะไรไง เขาก็เลยคิดเต็มๆทั้งหมดเลย ทั้งเซ็ตก็ประมาณ
อะฮะ
คุ้นคุ้นว่าหมื่นนะ
หมื่นเลยเหรอ?
เออ คุ้นคุ้นว่าหมื่นนะครับ แต่อย่าลืมว่านั่นราคาอเมริกา
อืม
เออ นะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งสามารถไปเช็คได้นะครับ
อืม
ที่ starlink dot com นะครับ ก็ไปปัก
ครับ
ก็ปักหมุดสักที่หนึ่งนะครับ แล้วคุณก็ไปเช็คราคาว่า เอ๊ะ ประเทศที่คุณอาศัยอยู่นั้นราคาเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย อ่า
อืม นะ
นะครับอืม
ได้เลย
นะ
รอดูกันเอาแล้วกันนะครับ ดูว่าไทยเรานี่จะได้มีโอกาสได้มี Star Starlink กับเขาไหม
Starlink อ่า นะ
ไม่ด็อกเนาะ ลิงก์เนาะ
ไม่ครับ
ลิงก์
ก็จะได้เป็นทางเลือกไงสำหรับผู้ใช้อินเทอร์เน็ต
นะลิงก์นะ
เพราะว่าพื้นที่ห่างไกลที่ไม่สามารถติดเน็ตบ้านได้ หรือว่าเน็ตสัญญาณมือถือ ห้าจี ก็ยังไม่ถึงอ่ะ เออ
อืม
ก็อาจจะมีโอกาส
นะอืม
ไปใช้ตรงนี้ได้
อา